จบปัญหาสำหรับสายแต่งบ้านที่หากระเบื้องถูกใจไม่ได้สักที เพราะร้านนี้เขาเปลี่ยนสีและเลือกลายกระเบื้องเองได้
วันนี้กิบมาเดินดูกระเบื้องที่ร้าน The Three Touch
ร้านนี้เขาเด่นเรื่องกระเบื้องลายโบราณมีให้เลือกหลายแบบหลายเนื้อเลย
มาเริ่มกันที่แบบแรกเอาที่ราคา soft ที่สุดก่อนนั่นก็คือเนื้อซีเมนต์มาตรฐาน
ตัวนี้จะเป็นรุ่นดั้งเดิมเลย จะมีความฟ้าๆขาวๆถัดมาเป็นเนื้อซีเมนต์พรีเมียมถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเขามีความเงากว่ารุ่นแรกเพราะมีการเคลือบกันน้ำกันซึมยังไงล่ะ มาถึงตัวที่เลิศที่สุดนั่นก็คือเนื้อแกรนิตโต้เนื้อเขาพรีเมียมมากๆน้ำแทบจะไม่ซึมลงไปเลย มีทั้งแบบเงาแบบด้านและที่สำคัญถ้าใครยังไม่ถูกใจเขาสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายได้ด้วยอะและที่เลิศกว่านั้นคือเขามีกระเบื้อง paint มือด้วยทุกคนเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบงาน handmade เฮ้ยทุกคนแล้วนี่คือกระเบื้องนะไม่ใช่ไม้เขาทำมาเหมือนไม้จริงเลยอะดูความ detail ของเขาดีและเขามีขนาดใหญ่พิเศษที่ร้านอื่นไม่ค่อยมีด้วยนะ มาถึงโซนกระเบื้องสระว่ายน้ำหรือเรียกอีกอย่างว่ากระเบื้องดินเผาเคลือบแก้ว กระเบื้องเขาสวยสีสันสดใสมีหลายสีหลายไซส์ให้เลือกเลย และเขายังมีกระเบื้องดินเผาที่เอามาทำเป็นขนาดต่างๆ ไว้ใช้ปูผนังได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีกระเบื้องเลียนแบบลายหินธรรมชาติลายหินอ่อนกระเบื้องหกเหลี่ยม และสำหรับใครที่กลัวว่าซื้อกระเบื้องจากที่นี่ไปแล้วสียาแนวจะไม่เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะเขามีสียาแนวให้เลือกซื้อเยอะมาก ต้องบอกเลยว่ามาที่นี่คือครบจบในที่เดียวจริงๆ นึกถึงกระเบื้องต้องเดอะตรีทัชเท่านั้นค่ะ